หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เมตตาพญานาคที่เขื่อนลำตะคอง เรื่องราวโดย คุณจันแจ่มสุวรรณเกต เราขออนุญาตนำเรื่องราวเล่าสู่คนรุ่นหลัง ได้ฟังกันเป็นธรรมทานสืบต่อไป พญานาคที่เขื่อนลำตะคอง อุปสรรคเหนือธรรมชาติ บนเส้นทางเข้าสู่แดนอีสาน เขื่อนลำตะคองที่จังหวัดนครราชสีมา มักจะเป็นจุดพักรถยอดนิยม ผู้เดินทางจะได้เห็นทะเลสาบที่สวยงามเหนือเขื่อน จุดนี้เป็นที่ต่ำสุดของบริเวณที่เรียกว่า ดงพญาเย็น ซึ่งอยู่ในดงพญาไฟ เป็นที่เก็บน้ำ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าทั้งหลาย เมื่อครั้งเป็นป่าดงดิบใหญ่ ที่ถึงขนาดต้องเรียกว่าดงพญาไฟ เพราะอุดมไปด้วยสัตว์ป่าใหญ่น้อย เต็มไปด้วยอันตรายสุดๆถึงชีวิต ใครเดินทางผ่านดงป่าใหญ่ พ้นออกมาได้โดยปลอดภัย จากคมเขี้ยวเล็บของสัตว์ป่า หรือไข้ป่าได้ ต้องเป็นที่ยอมรับนับถือของบรรดานายพลาน อาถรรพ์ต่างๆของป่า ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง หาเหตุผลไม่ได้ แม้จนการสร้างเขื่อนลำตะคองที่สร้างด้วยวิทยาการสมัยใหม่ เพื่อใช้เป็นแหล่งเก็บน้ำ จากเทือกเขาใหญ่และดงต่างๆ ที่ไหลลงมารวมกันกลายเป็นทะเลสาบ ที่ล้อมรอบไปด้วยเทือกเขา เป็นทิวทัศน์ที่สวยงาม เป็นที่เพลิดเพลินของผู้เดินทางที่ได้อาศัยพักตาพักใจ รับประทานอาหารริมเขื่อน และเป็นจุดพักที่ร่มรื่น ณ เขื่อนลำตะคองนี้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ได้สร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับขึ้น เพื่อจ่ายกระแสไฟให้ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้ได้มีพลังงานไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอ ด้วยเงินลงทุน สองหมื่น กว่าล้าน ควบคุมโดยทีมวิศวกรทั้งต่างประเทศ และในประเทศที่มีความชำนาญของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การก่อสร้างเป็นไปด้วยความยากลำบาก เกิดปัญหาอุปสรรคหลายด้าน ทั้งก่อนและหลังการก่อสร้าง อาทิ ปัญหามวลชนบริเวณโดยรอบ ปัญหาอ่างพักน้ำบนเขาเกิดรั่วซึม ปัญหาการก่อสร้างโรงไฟฟ้าที่เมื่อติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้ว ไม่สามารถจ่ายกระแสไฟเข้าระบบได้ตามกำหนดเวลา ซึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้น หลายๆ ครั้งก็เหนือคำอธิบาย เพราะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นองค์การที่มีความเชี่ยวชาญด้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าอยู่แล้ว จึงไม่ควรที่จะมีอุปสรรคมากมายจนเกินกว่าการแก้ไข ผู้บริหารและพนักงานขององค์กรนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ และมีความเชื่อในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อมีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้น จึงมักจะไปกราบอาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์ ที่ท่านมีบารมี มีภูมิธรรม มีเมตตา มีพลังจิตสูง ตามวาสนาของแต่ละองค์ มีอำนาจที่เป็นที่เคารพยำเกรงของโอปาติกะทั้งหลาย ให้ท่านมาเมตตาทำพิธีให้ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล จากความเชื่อถือยึดมั่นในอำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานกฟผ.จึงได้กราบอาราธนาพระอริยสงฆ์หลายรูป ที่มีคุณวิเศษต่างๆกัน อาทิหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่เสาวัดกุดเวียน จังหวัดนครราชสีมา อาจารย์จำเนียน วัดถ้ำเสือ จังหวัดกระบี่ อาจารย์ชัย วัดทับปุด จังหวัดพังงา และแม่ชีดวงมณีจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่สอ พันธุโล วัดป่าหนองแสง จังหวัดยโสธร และท่านอาจารย์เปลี่ยน ปัญญาปทีโป วัดอรัญญวิเวก จังหวัดเชียงใหม่ มาประกอบพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ ครั้งหนึ่ง ท่านผู้อำนวยการโครงการคนก่อน คือคุณประพันธ์พานิชผล ซึ่งเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์เปลี่ยน ได้อาราธนาท่านมาที่โรงไฟฟ้าลำตะคอง เมื่อท่านได้มาเห็นสถานที่ ท่านได้บอกกับคุณประพันธ์ว่า สาเหตุที่การทำงานมีปัญหาติดขัด ก็เนื่องจากในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าอุโมงค์ใต้ดิน ต้องใช้ระเบิดขุดเจาะในขณะทำงานเป็นส่วนมาก พญานาคที่อยู่บริเวณนั้น เขาโกรธเคืองมาก เพราะมีเสียงระเบิดตูมๆทั้งวัน เป็นการรบกวน แล้วท่านอาจารย์เปลี่ยนได้บอกกล่าวกับพญานาคทั้งหลายว่า ถ้าต้องการอะไรก็ให้ติดต่อกับท่าน เหตุการณ์ต่างๆก็ดีขึ้นมาระยะหนึ่ง ต่อมา เมื่อคณะทำงานลงไปสำรวจในเขื่อนลำตะคอง ก็จะพบงูใหญ่ไล่ตามเรือแบบไม่ลดละ ทำให้ทุกคนหวาดกลัวมาก ปัญหาต่างๆก็ยังเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะระยะ โดยเฉพาะอ่างพักน้ำบนเขายังรั่วซึม สร้างความกังวลให้กับผู้บริหาร และผู้ปฏิบัติงานอย่างมาก จึงมีความหวังว่าอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยที่ประเสริฐเท่านั้น ที่จะช่วยให้บังเกิดความราบรื่นในกิจการงาน ให้ทุกคนอย่างสำเร็จด้วยดีได้ นี่คือเหตุผลหนึ่ง ที่ผู้อำนวยการโครงการคนต่อมา คือคุณเรวัต สุวรรณกิติ และคณะผู้ปฏิบัติงาน มีความเห็นร่วมกันว่า สมควรจะกลับอาราธนาหลวงตามหาบัว มารับผ้าป่าช่วยชาติ ที่โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ ผู้ปฏิบัติงานทุกคนต่างปิติยินดีต่อข่าวนี้ ทุกคนช่วยกันตระเตรียมงานด้วยความตั้งใจ นอกเหนือจากผู้ปฏิบัติงานกฟผ.แล้ว ยังมีบุคคลที่รัก และเทิดทูนหลวงตาเหนือเกล้า ได้เข้ามาช่วยเหลืองาน อาทิคุณพุทธชาติ คุณธนาทิพย์ คุณธีรพัฒน์ คุณอมร คุณกู้ศักดิ์ คุณฝน เจ๊กเล็ก และหน่วยงานราชการต่างๆในจังหวัดนครราชสีมา ต้องขออภัยที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ครบ สำหรับบุคคลที่เอ่ยนามมานี้ ต้องขอชื่นชมในความทุ่มเทเสียสละแรงกายแรงใจ ซึ่งเกิดจากความรักและความเคารพสูงสุดในองค์หลวงตา ในที่นี้ขอเรียกว่า คณะแจกต้นผ้าป่าช่วยชาติ การทำงานของคณะ จึงต้องไปแจกต้นผ้าป่าให้กับชาวบ้านที่อยู่ตามหมู่บ้าน ทั้งในละแวกใกล้เคียง และห่างไกล เพื่อชาวบ้านจะได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญมหากุศล โดยหวังให้พี่น้องลูกหลานไทย ได้มีโอกาสทำบุญกับพระอรหันต์ พระผู้บริสุทธิ์ อย่างหลวงตามหาบัว ซึ่งจะเป็นอานิสงส์แก่ทุกคนสืบไปทั้งชาตินี้และชาติหน้า ในบ่ายวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที หลวงตาเดินทางไปรับผ้าป่า พร้อมแสดงพระธรรมเทศนา ณ โรงอาหารหน้าเขื่อนลำตะคอง พิธีการเริ่มโดยประธานจัดงานกราบรายงานถวายหลวงตา เสร็จแล้ว หลวงตาจะแสดงพระธรรมเทศนา แต่แล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้ทุกคนต้องตกอยู่ในความระทึก และเงียบงัน ก่อนที่หลวงตาท่านจะแสดงธรรม เกิดกระแสลมพัดกระโชก เต็นท์สแลนกันแดด พวกเราที่อยู่ในสถานที่นั้น อดที่จะมองไม่ได้ สแลนถูกลมตีจนเป็นระลอกคลื่น คล้ายตัวพญานาค ตัวข้าพเจ้าเองก็เย็นวาบและมีอาการขนลุกร่วมด้วย หลายคนมีอาการคล้ายกัน ต่างมีความเห็นตรงกันว่า น่าจะเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ของพญานาค แม้แต่คณะเรือบุญปากน้ำก็ยังได้เล่าถึงนิมิตที่เกิดขึ้นในคืนก่อนเดินทางมาร่วมงาน ว่ามีพญานาคไปตามมาที่เขื่อน จึงเป็นครั้งแรกที่คณะเรือบุญปากน้ำต้องสร้างต้นผ้าป่าเป็นตัวพญานาคถวายหลวงตา หลวงตาท่านอยู่ในท่าสมาธิหลับตาอยู่ครู่ใหญ่ คลื่นลมก็สงบลง จากนั้นท่านก็เริ่มแสดงพระธรรมเทศนาแก่ผู้ปฏิบัติงานกฟผ.ข้าราชการ ประชาชน ศรัทธาญาติโยม ลูกหลานทั้งหลายที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก แม้วันนั้นจะเป็นวันทำงานก็ตาม พร้อมทั้งรับผ้าป่า ต่อมาภายหลังทราบจากครูบาอาจารย์ว่า หลวงตาได้กล่าวถึงพญานาคที่เขื่อนลำตะคองว่า ดื้อมาก สำหรับหลวงพ่อเปลี่ยน ท่านได้บอกกับลูกศิษย์ว่า พญานาคที่เขื่อนลำตะคอง ดุมาก ยอดบริจาคผ้าป่าจากผู้ปฏิบัติงานกฟผ.และประชาชนในพื้นที่ มียอดรวมเป็นเงิน หนึ่งล้านห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ทองคำ สี่สิบสามบาทจุดศูนย์สี่บาท ส่วนเงินดอลลาร์สหรัฐ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์ ต่อมาในเช้าวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คณะผู้ปฏิบัติงานกฟผ.ได้กราบนิมนต์หลวงตา พร้อมคณะพระสงฆ์ที่ติดตาม ฉันภัตตาหารที่อาคารโรงอาหาร จากนั้น ผู้บริหารได้กราบอาราธนาหลวงตา เข้าเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าใต้ดิน พร้อมทั้งขอความเมตตา ให้ท่านกดเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อความเป็นสิริมงคล นับเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความปิติยินดีกับผู้ปฏิบัติงานกฟผ.เป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นครั้งแรกที่สามารถเดินเครื่องได้อย่างราบรื่น ไม่ดับ และไม่สั่นสะเทือนเหมือนที่ผ่านมา จากนั้น ผู้บริหารได้กราบอาราธนาหลวงตา ขึ้นไปที่อ่างพักน้ำบนเขา เพื่อแผ่เมตตาให้แก่โอปาติกะทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่โดยรอบอ่างน้ำ ในโอกาสเดียวกันนี้ หลวงปู่ลีซึ่งติดตามหลวงตาได้เมตตาแนะนำให้ใช้บาตรพระมาฝังตามรอยรั่วที่อ่างน้ำ ตามประสบการณ์ที่หลวงปู่ชอบ ฐานสโม เคยพาดำเนินการมาแล้วและได้ผลดี ท่านให้เหตุผลว่า พวกพญานาคทั้งหลายจะเคารพพระธรรม ถ้าพวกเขาเห็นบาตรพระอยู่ที่ไหน จะไม่มารบกวนอีก จากนั้นคณะของหลวงตาก็เดินทางกลับ ต่อมาภายหลัง หลวงตาได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับอ่างน้ำบนเขาว่า สิ่งลึกลับ ธรรมะรักษาได้ ส่วนเรื่องดิน ต้องแก้ไขให้ถูกวิธี ผู้บริหารซึ่งมีความเคารพศรัทธา ต่อครูบาอาจารย์ ก็ได้ดำเนินการตามที่หลวงปู่ลีท่านแนะนำทุกประการ พร้อมทั้งสามารถหาแนวทาง ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆได้จนสำเร็จลุล่วงด้วยดี อ่างน้ำไม่รั่วแล้ว เครื่องกำเนิดไฟฟ้าสามารถจ่ายไฟเข้าสู่ระบบสถานที่ราชการ โรงงานอุตสาหกรรม อาคารบ้านเรือน ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด เปรียบประดุจได้นำแสงธรรมให้สว่างใจ นำแสงไฟให้สว่างตาแก่พี่น้องลูกหลานไทย ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา